โอ้ โอ้ เคนโดก็แพ้ได้
ไฟ NK
ฟาอิกอะไรนะ
ไฟ NK
NK
นาเกียน
นาเคียนฟาอิกนาเคียน เรา
เทคนิคครับ
ออก้าเทคนิคไปเดี๋ยวนี่คือคมดาบนะครับใครโดนก่อนคนนั้นแพ้ โอ้ย โอ้ยโดนไหม โดนเปลี่ยนไปแพ้แล้ว เราชื่ออะไร
ชื่อเก่งครับ
เก่งท่าวังไป นี่คือคมดาบ โอ้ยแม่งออก้าโหดว่ะ ออก้ายังไม่แพ้ใครเลยเนี่ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยใครชนะ โอ้โหออก้าแพ้แล้วเดี๋ยวขอด้วยขอด้วย โอ้ยชนะใครวะใครโดนก่อนเหมือนจะโดนด้วย
โค้ชชนะ
โอ้โหมันขี้โกงว่ะ มันมีท่าไม้ตายอ่ะ
ทำไมแขนยาว
ไปอีกจัดการแพ้เอามา ไอ้ทีไหนแพ้ โอ้ยแพ้ เดี๋ยวคนว่ามันเล่นอะไรของมันกันวะ
ศิลปะศิลปะ
โอ้ยโดนเอาเราเลย เก่งแก้มือครับเก่งคนนี้เขาแอบไปเรียนเคนโดมาขี้โกงครับเดี๋ยวคนเรียนเคนโดก็แพ้ได้ ไอ้ ใครโดนอ่ะ
ผมไม่โดน
คนเล่นเคนโดก็แพ้ได้ถือกล้องดิ